ก็พูดก็น้ำตาไหลก็แค่ได้แต่ปลื้มใจนะคะ ก็หลายคนถามว่า อายุขนาดนี้จะทำงานทำไม เอาเงินไปไหน ถามว่าจะเอาเงินไปไหน จริงๆก็หาเงินเก่งนะฮะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ละค่ะ เราก็ใช้ในสิ่งที่ถูกที่ควรก็คือให้ปวงชน วันเกิดปีนี้ไม่ได้ทำแค่นี้ดิฉันสร้างห้องน้ำให้จังหวัดพิษณุโลกไปสิบห้องที่วัดนะคะ แล้วก็ซื้ออาสนะให้วัดไปสามร้อยชุด สร้างสนามกีฬาหมดไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ก็ทำหลายอย่างแต่ว่าเพียงแต่ไม่ได้บอกใครเพราะบอกเยอะก็กลัว กลัวที่ทำจริงกับไม่ทำจริงมาหลบไม่ค่อยได้เหนื่อยมากเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้ทำบุญทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้รับบุญร่วมกันนะคะ เราร้องสาธุพร้อมๆกันสามครั้งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอให้ Jaeleng ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็แจกของแถมทุกปีค่ะ
ขอให้เจ๊เป็นสาวพันปี ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
อายุยืนหมื่นหมื่นปีดีกว่าเฮงๆ ปังๆ ในทุกเรื่องเลย
ครับวันที่เดินทางมาจากเมืองจีนก็ปวดหัวเข่ามาก มาซื้อของที่นี่ก็เจอ Jaeleng Jaeleng เนี่ยให้ยานะครับกลับไปที่บ้านนะแล้วก็นวดหัวเข่าให้ด้วย บอกวิธีว่าปวดหัวเข่าเนี่ยจะต้องทำยังไงนะพอ Jaeleng ก็ปวดหัวเข่าเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยหายแล้วนะครับ Jaeleng บอกวิธีรักษาให้โดยไม่ต้องไปหาหมอมากมายเลย แล้วก็เดี๋ยวขออวยพรเป็นภาษาจีนด้วยนะ แล้วก็จะแปลให้เป็นภาษาไทย今天呢是老板娘的生日，那祝您身体健康，生日快乐，钱多多，呃，永远幸福นะคะก็อวยพรวันนี้เป็นวันเกิดนะครับของเฒ่าแก่ก็ขอให้เฒ่าแก่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เงินเยอะนะฮะแล้วก็กิจการก้าวหน้ารุ่งเรืองมีความสุขตลอดไปขอบคุณมากนะครับผม
ขอให้ Jaeleng มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
ก็ให้คุณแม่สุขภาพดีนะคะ แล้วก็แม่แข็งแรงค่ะ อยู่กับพวกหนูนานๆค่ะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกหลานนานๆ หนูรักแม่นะคะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกทุกคนนะคะ
อ่า